มาริตันโพนี่ใช่ไหมล่ะ ดินแดนที่มันใส่ลุงหน่อยอ่ะ
เราให้มัน
ไม่ก็ไปเจอไม่ใช่เหรอเกสเราไปขุดหาของกัน
อืม
แล้วก็เจอไม่ใช่เหรอ
ไปใต้ดินแล้วก็เจอ
อืม
สวัสดีครับผม Greatoc ครับผมวันนี้ได้อยู่เกม Terraria ก็หายไปนานเลยนะครับ จริงๆแล้วไม่หายไปนานหรอกจริงๆเพราะว่ายังลงคลิปไปตอนนี้
เพิ่งกลับมาเล่น ผ่านมายี่สิบปีแล้ว
เห็นที่เห็นเล่นถึงตอนนี้กันนี่กำ
ได้ได้
กำยัง
ได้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 
ยัง อ๋อ ที่จะเซอร์ไพรส์เนี่ยอันนี้ใช่ไหม ตอนนี้นี่ยังอัพคลิปถึงแค่ part สิบสามอยู่เลยนะครับ ยังยังไม่ได้อัพ part สิบสามเลยด้วย
มึงซื้อมาเผื่อกูก็ได้นะตัวข้างหลังมึงอะกูยังไม่มีเลย ไอ้ดินแดนแดงกับดินแดนม่วงก็ไม่ให้ดอกให้กูเลยสักอันหนึ่ง
โหอยากเล่นบ้างจังเอามาบ้างดิ
ไม่แบ่ง
<laughs>
ซื้อมาร้อยอันยิงให้หมด
เฮ้ยเอามาให้เราดีกว่า
อ่ะเหลือประมาณนั้นนะเอาไป เอาไปเอาไปเลย
เอาเหลือสิบแปดสี่แปดอัน
เอาไปยิง แปะแปะเหลือสองอัน
เออ เอาเก็บไว้
อืม
อ้าว เห็นปลาจมดินกูยังไม่มีก็หนาพวกมึงก็แอบฟาร์มกันน่ะงอนใช่ละ
อ้าวงอนกันเหรอโอเคงั้นเราปิดเซิร์ฟละ
ไม่ใช่ละ
<laughs>
อาเกสจะจะคราฟอะไรบ้านไหนเราไม่เตา
เราทำเตาแล้วเฮ้ย เฟรมหายไปนานเกิน
พวกแกเล่นนำเราแล้วปะเนี่ย เกดูปีกดิ โคตรเข้ากับตัวละคร
<laughs> ปีกมุ้งมิ้งมาก
กูบอกเลย เฮ้ยแต่มันดีนะปีกระดับสูงเลย
เอ้ยเอฟเฟกต์แน่เลย
ปาล์มปาล์ม
ดูดิ
ปาล์ม ของจากเทพเจ้ามังกร
อะไรอะ
ใช่เหรอ
pickaxe มันคือ pickaxe
ปีกนี้น่าจะใช้ได้ เร็วใช้ได้เลยเอ็กคาลิเบอร์
นี่ใครเร็วกว่า
อืมแต่ damage damage เท่าไหร่ของแก
damage เท่าไหร่วะ เอออะไรวะหกสิบ หกเอ้ยหกสิบบวกสิบสี่เปอร์เซ็นต์
สิบ
damage อะไรอีกอะ
ไม่ต้องไม่ต้องบอกหรอกแค่บอก damage
หกสิบ
อ๋อของเรายังไม่ได้ตีบวกอะไรเงี้ย damage เดี๋ยวค่อยมันก็น่าจะน้ำของแกแหละ เพราะเราเป็นเอ็กคาลิเบอร์แต่ความเร็วอ่ะ อันนี้มันมีเอฟเฟกต์แสงเราชอบดี
เฮ้ยอันนี้คืออะไรวะเฟรม
อะไร
มาหาเราเลย
บานึงขอตีบวกแบบ
อยู่บ้านเฟรมใช่ไหม
ใช่ใช่แต่บวกไม่เป็น legendary
ได้มาจากไหนก็ไม่รู้
เฟรม
อะไร
เราทำลายพวกนั้นไม่ได้เราดินแดนม่วงที่ลามมาถึงทะเลทรายอ่ะ
ทำไม
มันลามไปถึงใต้ดินของทะเลทรายอ่ะ แล้วพอเรายิงปุ๊บเราก็คือเราต้องไปยิงใต้ทะเลทรายด้วย
อ่า
แล้วมันจากใต้ทะเลทรายมันก็ลามขึ้นมา ที่เราจะปกป้องได้ก็คือ
ขึ้นเร็วประมาณนั้น
ไม่ใช่เฟรมไหมเนี่ย
ถ้าเราจะปกป้องอ่ะ ก็คือเราปกป้องได้หลังจากต้นไม้ใหญ่ที่เป็นดินอ่ะ เพราะมันลามได้แค่หญ้า
เข้ามาในตัวเฟรมแล้วนะ
อันไหนอันไหน
ให้ไปแล้ว
อ๋ออันนี้ ไว้ summon boss อะไรสักอย่างหนอนมั้งหนอนหนอนเหล็กอ่ะ
อ๋อ
แต่อย่าพึ่งแล้วกันน่ะ อันตรายเหลือพวกมึงพอมาแล้ว
อะไรพร้อมอะไรกัน
พร้อมแล้วเราพร้อมอยู่แต่ว่าเราไม่ไหวหรอกคนเดียวกับสองคนกับปาล์มก็ไม่ไหว
เออเคยไปละ
แล้วถ้าเกิดมี โอเคเรามีละอะไรนะ
แต่ถ้ามีเฟรมด้วยอาจจะไหวก็ได้
ไหวอยู่แล้วเพราะเรามีเมฆด้วยเมฆเรามัน damage แบบนั้นอะ
ไอที่ drop จากไอ้นั้นไอที่
แล้ว
drop จากไอ้นั้นมาที่ Boss มังกรเรามีอยู่สิบเจ็ดอันเนี่ย
เฟรมเฟรม
ก็ลองถามกาย
เมื่อไหร่จะยี่สิบวะ
เฟรมเมฆนี้ป่ะ
เมฆนะ
เมฆนี้ป่ะ
ถูกต้อง ได้แล้วใช่ไหมล่ะ
เอ้ยฮับฮาร์ปี้วินนี่ดีป่ะดะไอปีกฮาร์ปี้เนี่ย
เอ ปีกก็คิดเอาเอง
ใช้ปีกนางฟ้าก็ได้หรอก
เนี่ยที่มัน นางฟ้าเออมันก็เหมือนกันป่ะบินได้ตลอดเลยใช่ไหม
ไม่แต่แต่ละปีกมันบินได้ไม่บินได้สูงไม่เท่ากันรู้สึก
ไม่ไม่ตลอด แต่ jetpack อะน่าจะน้อยกว่าพวกปีก
เอ่อพวก jetpack กากสุด
ลืมเสกสัตว์ summon ตั้งนานกูลืมไปว่ากูอยู่สาย summon
เฮ้ยตัวอะไรตามหน้าน่ารัก ต้องวิ่งตามแล้ว
โคตรเข้ากับหน้าเลย
<laughs> หมาป่าใส่
ปีกอย่างเท่เฮ้ยไหนเกสขอร้องหน่อยมาดูดิเป็นใครบินสูงกว่ากันมาดูยืนตรงนี้เตรียมนะสามสองหนึ่ง ดูดิใครสูงกว่ากัน เราน่าจะสูงกว่านิดนึง ของเรามัน drop จากพวก monster rare ด้วยไง ที่ โคตรเข้า
drop จาก drop จากผีเสื้อ
โอ้แล้วมีปีกกันแล้วอ่ะ
เกมมันใช้ปีก angel ของแก
ไปหาปีกให้ปาล์มกันไปไปข้างบน
เออ
เออพวกงั้นแกต้องหานะให้เรามั่งดีตัวที่มันตามหลังแล้วก็อะไร
อ๋อต้องลงไปซื้อข้างล่างรู้สึกจะสิบสิบ
ใช่ใช่
G สิบโก
ไม่ยอมกูไม่ยอมยิงให้หมดยิงให้หมด ให้หมดกูไม่สนว่ามึงจะ แพ้หรือไม่แพ้ต่อแต่ไม่ต้องยิง
โอเคเราขึ้นมาถึงชั้นประมาณอวกาศแล้ว
เราบอกแล้วให้เราเอาตัวหลักมาทุบเป็นแดนแดนก่อนก็ได้
ไม่เอามันโกง เดี๋ยวเรารอไอ้นี่ก่อนไวเวิร์มเกิด หนอนบิน ตัวที่ปาล์มไอ้นี่ไป
มันไม่ใช่หนอนไม่ใช่เหรอ
มันไม่มันเป็นมังกรแหละแต่ว่าเราไปเข้า Google มา
มันตัวยาว
เขาบอกว่าเขียนวิธีชนิดการ attack เหมือนหนอนแค่มันไม่ต้องใช้ดิน
เราเพิ่งเก็บเราเพิ่งฆ่าไปเองเกต
เอาเหรอ
เออมันเพิ่งฆ่าแต่มันยังไม่พอไง
เออ
อ๋อยังไม่พอ
แล้วเราขาดอีกสามอัน
ต้องรอเกิดนานเราไม่ชอบ
เฮ้ยเหมือนเรามีนะโซมันชื่อ Soul of อะไร Soul of อะไร
Soul of Sight มันไม่รู้ไม่ใช่ Soul of Sight ดิ
เรามีเราเรามี Soul of Fire Soul of Fire สาม
เออ Soul of Fight Soul of Fight
อัน Soul of Fire
Soul of Fight
ห้าอัน
ใช้ Soul of Fight น่าจะน่าจะ Soul of Fight
อ่ะงั้นงั้นลองให้ปาล์มแล้วกันอ่ะปาล์มมันนี่ดิปาล์มอยู่ไหนวะ เดี๋ยว warp กลับ
อยู่กับเกตอ่ะโอ้เกตหมู่มีกันแล้วอ่ะ
ไม่ต้องงอนเพราะกูยังไม่มีตัวตามหลังแบบพวกมึงเลย ไหนไหนปาล์มใช่ใช่อันนี้ไหมปาล์มใช่อันนี้ไหม
แต่ปาล์มมีกระโดดตั้งหลายชั้น
ปาล์มมันใกล้ๆหน่อย ใช่อันนี้ไหม
อะไรโซไหนวะอยู่ไหนวะโซไหนวะมันเข้าอันไหนวะ
อยู่อันเดียวกันยี่สิบอันยังไง
ยี่สิบอันละยี่สิบอันละ
นั่นแหละโอเค
เออมานี่มานี่
สามอันพอดี
มาครับกับตัวนี้ เนี่ยไอ้โต๊ะม่วงๆเนี่ย ชมพูชมพูอ่ะ เฮ้ยจะกลางคืนละเดี๋ยวเรียก Boss นะ
ดีก็ดีได้
น่าจะไหวอยู่
เออเก๊ใช้เมฆเนี้ยระหว่างอันนั้นบอลนะเก๊
เออ
ไหนวะเกตไม่เห็นไม่เห็นมีปีกขึ้นมาอะไรมาเลย
เก๊ ลืมลืมโชว์ มีมันมีขนขนขนนกหรือยัง
น่าจะยัง
ขนนกเลย
ขนนกสิบอัน
โอ้มีเจ็ดอัน
ของแก
อันเนี้ยเนี่ยอ่ะ
ของแก damage ปาล์มปาล์มดาบแก damage หกสิบใช่ไหม
เออหกสิบ
ของเราหกสิบหกโอเคใช้ได้
โหดาบเรากากสุดเลยดิหกสิบเนี่ย
โอ้เท่ากันเกต
เราเท่ากันอ่ะเราใช้ดาบตอนแรกเราใช้ดาบโจรสลัด
เอ้า ไม่ขึ้น ไม่ขึ้นอ่ะ
อ่ะไม่ขึ้นเหรออ๋อแล้วมัน
แต่เรา
เออ
ใช้อันไหนวะ
ถามกายถามกาย เนี่ยเกสเวลาจะสู้กับ Boss แล้วเสกเมฆมาพร้อมกันจะได้แรงๆสองอัน
เออเราเอามาใส่สล็อตแล้วเนี่ย
เนี่ยเนี่ยเกสเอาบิบิหาร
เฮ้ยอะไรอ่ะสุดยอดเสียเสียลูกกระสุนไหม
ธนูธนูตกยอฟ้าไง
เสียลูกกระสุนไหม
เออเกสเนี่ยเนี่ยเนี่ย ธนูเอ้ยโชว์แล้วนี่หว่า
อะไรอ่ะ เอาใหม่ดิ
ธนูธนูกอบลิน
อ๋อ
ยิงตรงตลอดไม่มีไม่มีทางโค้ง
เสียงอะไรวะนะ
แดกไหม
เพื่อ ใครดูหนังอะไรอ่ะ
น่าจะบ้านปาล์มแหละไม่ใช่บ้านเราอ่ะบ้านเราเงียบจะตาย
ปาล์มลดเสียงไมค์หน่อยดิ มันเรา
โอ้ให้เราจะลดไปถึงไหนว่า
เออเกตเกต
ก็เราอัดคลิปอยู่ไงฮะ
เกตมาเกตมาใกล้ๆเราหน่อยเกตอยู่นะ
ไหนอะเกต โอ้แล้วเราจะคราฟอะไรวะขาดอะไรอีกวะไอ้สีม่วงๆอะไร Soul of Night
ซ้อมนักกีอัน
เอาไม่ใช่ Soul of Light เหรอ Soul of Light ไอ้ปาล์ม Soul of Light ปาล์มจะ craft ไอ้นี่เหรอปีกสีดำอะ
เดี๋ยวไม่ใช่เราจะ ไหนวะไม่เห็นมีเลย
เกตมานี่หน่อยใกล้ๆเรา
ดูอยู่
อะไร อ๋อ ให้เราทำไม
ได้ไหม ขอตูมขอตูม
ให้ทำไมอะ
เอาไปเราก็มีแล้ว
ตอนนี้ ตอนนี้เราใส่อันนี้อยู่เนี่ย
ฮะ
เนี่ย
เชี่ยอ่ะ
เกตอามาเอานี่คราฟให้เราดิ
เก๋ใส่อันนั้นแหละเนี่ยจะได้เหมือนเรา
เฮ้ยเราตอนนี้เราเป็นสายโยโย่ไง
เกต
ป่วย
มาหาเราดิ
ชุดเยอะๆอันนั้นก็ชุดไฟป่าวะ
อ่า
อาเกตเอาคราฟไปเอาไปคราฟให้เราเลยปะ
รีบวาร์ป
มาดิ
กูรีบ กูรีบ เปลืองเลือดก็ช่างแม่ง
อ่ะ นี่อ๋ออยู่ไหนวะอ่ะโซเนี่ยยี่สิบอันเอาไอ้เฟส
อ้าว
เปิดให้กู ขโมยขโมย
แล้วก็เอาขนนกนี่ไป
ปาล์มมันจะเอาปีกสีอะไร
ไม่รู้ดิ
สีขาวหรือสีดำอ๋อสีขาว
สีดำสีดำสีดำต้องเราชอบสีดำ
เหรอ สีดำเราไม่พอต้องไปหา
เออ
Soul of Night เพิ่ม
บ่งบอกถึงความเก่งกาจของปาล์มได้อย่างชัดเจนเมื่อหลุมศพมันอยู่ข้างๆบ้านกูโดยการตายอย่างเร็วๆ
ปาล์มปาล์มจะเอาสีดำใช่ปะปาล์มต้องไปหาไอ้เนี่ย Soul of Night อีกสามอันน่ะอีกสาม
กี่อัน
อ่ะ
อัน อีกสามอัน
ออฟอะไรนะ Soul of อะไรนะเกต
Soul of Night อ่ะ
เหรอมีแต่เรามีแต่
Night Night
Soul of Light แล้ว Soul of Fire
อ่า เอาปีกขาวแทนไปก่อนได้ป่ะ
ปีกขาว
แล้วค่อยไปเปลี่ยนทีหลัง
ดีปีกเราฟิลเอ้ยปีกเรามีแสงมึงรู้
ปาล์มยังไง เอายังไง
อืมแล้วปีแล้วอะไร Soul of อะไรของเกรซหาจากไหนอะ
หาจากดินแดนม่วง
ฆ่าฆ่าพวกตัวนั้นอะเล็กๆไอตัวที่มันบินไปมา
ไม่ต้องต้องลงไปลึกๆ
มาไป
ต้องฆ่ามอนอะไรก็ได้ที่อยู่ที่อยู่ในอาณาเขตดินแดนม่วง
อ๋อนึกว่านะ
งั้นเอาปีขาวมาก็ได้ปีขาวมาก็ได้มา
ต้องลึกๆด้วย เออมา
ปาล์มบอกยุ่งยากช่างแม่ง กระต่ายน้อยบอดี้
มา
เอ้า เดี๋ยวนะ บั๊กอะไรเนี่ย เอ้าทำไมคราฟไม่ได้แล้ววะ เดี๋ยวเช็คกระเป๋าดิ เราเก็บอะไรไปวะ
คนละโซวะ
อ๋อเนี่ยเจอละ
โอ้สองตีทีสอง damage เลยเหรอ่ะ
เคมาปาล์มเรียกบอเอ้ยเฟรมเรียกเลย เราอยู่แถวนี้แล้วกัน
เออเตรียมเตรียมเรียกแล้วใช่ไหมเกตวางเมฆวางเมฆวางเมฆตรงไหนก็ได้ให้ตรงตรงกันหน่อย
เตรียมตัวเตรียมใจ
สูงสูงดิถ้าเป็น Boss Boss มันจะอันนั้นสูงหน่อย
เดี๋ยวค่อยไปไอ้นี่แป๊บนึง สายหูไฟมันพันกัน โอ้โห เรียกแล้วเหรอ
โอ้ยแม่งเรียกแล้ว
เฮ้ยมันเล็งไอ้ปาล์มอ่ะ
ปาล์มวิ่งมาหาเรา
ไอ้ปาล์มวิ่งมา
เอ้ยจะตายแล้ว เฮ้ย โอเค
มันมาก มันมาก
เฟรมไปเอาตัวหลักหมดเลยมา
โอ้เสือ
โอ้ยฮะ
โอ้หน่วงจัดอะ
เราก็สู้ได้นะ
ไอ้ปาล์มหน่วงอ่ะ
ไอธนูก็ได้เวทหมด มึงจะยิงกันนั้นอีก
อะไรวะเฟรม
มันยิงไอ้ที่มันไว้ปาร์ตี้อ่ะ ทำเหมือนมาเล่นกับเพื่อน
<laughs>
โอ้โหตายจะตายแป๊บนึงจบนี่ก่อนจบนี่ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว
ตาย
อะไรเหรอ
ก็ปิดละ
ไปแล้วเหรอโอ้
เดี๋ยวก็ปิดละเดี๋ยว
แค่นี้ก็ไป
เดี๋ยวจบนี่ก่อน ฆ่าได้แล้วเหรอ
เรียบร้อยใครวาร์ปแล้วน่ะ
ฆ่าแล้วได้อะไรวะ
อืมได้
อยู่ไหนวะของ
What the
drop อยู่ไหนอะ
ของ drop อยู่กับเราส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งหายไปไหนก็ไม่รู้
ไม่อยู่ที่เราด้วยไม่อยู่ที่เราเลย
อืมอยู่ที่เราหมดเลยน่าจะ
เอาตะวันตกดินไปแล้ว ตะวันตกดินตะวันตกดิน
นี่นี่นี่เอานี่ได้ปลายหัวควยนี่มาแล้วก็โซออฟไม้ไม้ปะชื่อไม้ปะโซออฟไม้
อืม
ไหนถามกายแบบกลับบ้าน อยู่
โอ้อันนี้ล่ะเราเราสารเรียกมาให้
อ๋อใช่เหรอ
เออเราเป็นคนเรียก
มันเป็นคนเรียกไง
เอามาของที่ drop เอามาให้เราหมดเลยมามามา
โอ้ยมันอันนี้อันนี้ทำขวานอ๋ออย่างละหนึ่งเองนี่ก็
เนอะ
เฮ้ยใครเออใครเรียกใคร
<laughs>
เกต
หัวอุมาก
บอลลูกตามาน่ากลัว
แบบนึงไหวเหรอ
เลือดเรายังไม่รีเลย
เออความคิดดีอ่ะ
ปาล์มโดนตีทีละหนึ่งเอง แหลก
อ้าว
ฆ่าแล้ว
เรียบร้อย
อ๋อตุ๊กตาตาเดียวใช่ไหม
เออ
นึกว่าอะไร
โอเคไปละ
อ้าว
ไม่
ไม่
ก็มาช้าไงเฟรมมาช้าไงแล้วก็ไม่บอกให้เราตั้งแต่แรก เห็นไหมแม่ ดูด้วยแม่เขาเล่นไหม
เล่น
ไม่เล่น
ขนาดนั้นเลยล่ะแพ้ เฮ้ย ยี่สิบบาทเว้ยเฮ้ย เอามา สองพัน ห้าพันตัดผมอ่ะปาล์มอ่ะตัดผมปาล์มโดยเฉพาะห้าพันบาท
เล่นอะไรดีหลังจากมันไป
เล่นอะไรดีอะ
เดี๋ยวบอกฝันดีแฟนก่อนแป๊บนึง
มีลา
เออ
อยากเกสเราอยากได้รูปปั้นอะรูปปั้นตัวหนึ่งอะ
ไหน
อยากได้รูปปั้นกล่องยักษ์อะ เอามาปั๊มของ
มันไม่ drop มันไม่ drop
เหรอ
เออ
รู้ไหมเท่าไหร่
น่าจะกัน
ทำไมมันไม่ drop อ่ะ
น่าจะกันปั๊มไว้มันไม่ drop
ทำไมกู
เรากันเรากันไว้เอง
ทำไมกูฟันมูนวอล์กวะ
โหดไง
เฮ้ยเดี๋ยวใครวะน่ะตัวใครวะน่ะตัวไอ้เกสเหรอ
เราก็ทำได้
เท่ยังวะ
อ่าก็ประมาณว่าอย่างเงี้ย
ทำไมเอฟเฟกต์เดินของไอ้เกสเท่ยังวะ
พอชุด costume ล้วนๆของเราด้วย ในชุด costume เหมือนกัน เราไปเจอมาอีกชุดหนึ่งพอดี
รู้ไหมเท่าไหร่
ดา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  แล้วเมื่อไหร่แกจะแกไปตอนไหนเนี่ย
อ้าวอยากให้ไปเลยใช่ไหมโอเค
ไม่
เฮ้ย
แต่ถาม ตังค์กูจะหมดละ ดาบอะไรอ่ะดาบเวทเหรอเกส ดาบอะไรอ่ะ
หืม ไหน
แอบโดมา
ไหนอะ
ในชุดนี้เกสก็มีอยู่ในคลังใช่ไหม
ชุดไหน
อ่าชุดที่เกสอยากได้ตอนนั้นอ่ะเกสมีอยู่แล้วใช่ไหม
เออเรามีเอาคืนมาล่ะ
งั้น ให้ปาล์ม
ไอ้ปะ
<laughs> เป็นความคิดที่ดีไหม
<laughs> ขบวนการกี่สีเนี่ย
เออเอาให้มันดิโยนโยนโยนให้มันใส่
ออกมา ไหน
ในกล่องบนนะกล่องบนนะมันจะเป็นชุดสีส้มๆหน่อยอ่ะ
หน้าตาเราโคตรหล่อเลยตอนนี้
ชุดสีส้มๆ
แกเอามาใส่เป็น costume นะไม่ได้ใส่เป็น
อืม
buff ใส่ให้ครบแล้วแกจะก็จะเดินอย่างนั้นอ่ะ
อ้าว แล้วตะเกียงนี่เกี่ยวไหมเนี่ย
ตะเกียงตะเกียงอะไร
เฮ้ยตะเกียงไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว
เอามีอยู่สองอันใช่ไหมเนี่ย
มีอะไรอยู่สองอัน
อ๋อมีมีใส่อยู่สองอันใช่ไหม
ใช่ เกตะเกียงนี้มัน ขอได้ปะ
อืมไม่ได้
เกตก็ตะเกียงหายไปแล้ว
เฟรมขโมย
ไม่ได้ขโมยมันหายไป
ใครเอาอะไรมาบูชาบ้านเราเนี่ย
บูชายัน
ขอนะขอนะตะเกียงอะ
อ่ะเอาไปเลยเอาไปเลยเราให้เราให้
ไม่ใช่อันนี้ของเกต
<laughs>
<laughs> ของที่เราทิ้งอ่ะเอาไปเลย
เกตรู้ใช่ไหมว่ามันคราฟอะไรได้อะสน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 
ที่เราทิ้งเมื่อกี้เอาเลยโอเค
เหมือนตะเกียงไว้คราฟของได้นะของเวทด้วย
มัน เออ
ตายตาย
ไม่ เนี่ยเราจะเอาเนี่ยไปสู้กับตัวเนี้ยเอ้าทำไมมันไม่ตายวะ เปมเนี่ยตัวเนี้ยลูกสาวยิงมันแล้วเนี่ยไม่ตาย
สัตว์เลี้ยงกู
นี่ไม่ใช่
ตอนไหน
มันตีเราเนี่ยเนี่ยเรายิงมันไม่ตายมาดูดิแถวบ้านเราเนี่ย
โอเคปะไปดูเปีย
เออแล้วต้องการ Soul of Night สิบสองอันแล้วก็
เนี่ย ยิงไม่ตาย ยิงไม่ตาย
เกต
<laughs> มันเอาปืนปาร์ตี้ยิง
ผมว่าทำไมยิงไม่ตายเอ้าเราเหอเก็บขยะ
ตัวป่วย
เอ้าอะไรวะเนี่ยซอมบี้แบนเนอร์
อืม
ซอมบี้ banner ทำอะไรได้วะ
มองหาของโดบานเกต
เอาไว้แปะ เป็นเป็นแบบเป็นผ้าเป็นธงอะไรเงี้ยเหมือนธงใน Minecraft เซิร์ฟเซกซินตอนนั้นอะ
มองหาของโดในตู้ในตู้
แล้วมันแล้วถ้า
เราเราเราโดของเราโดของเฟรมไปตั้งเยอะตั้งแยะ
ถ้าเราอยู่ในอาณาเขตของ banner นั้นอะ
เออตอนเฟรมไม่อยู่อ่ะ
เราก็จะได้ buff
มันเกมมันโดอะไรไปวะ
จำไม่ได้เหมือนกัน
โดอะไรไปมั่งไอ้ไอ้ปาล์ม
โดแล้วเอาคืนเอาไปใช้แป๊บหนึ่งแล้วเอาคืน
อะไรวะ
ของ
พวกกล้องส่องทางไกลอะ
อ๋อเราเก็บไว้มันไม่จำเป็น เท่าไหร่ อย่าไปกดเล่นมันแหลก
ไม่เห็นแหลกเลย เออขอถอนคำพูดแหลกละ
โซนโซนนะมึง
รู้สึกเงียบๆ
เฮ้ยก่อนที่ปาล์มจะไปมาแข่งสู้กันอยากรู้ความแข็งแกร่ง
อยากรู้ความแข็งแกร่งของข้างั้นหรือ งั้นเจ้าก็จงรับรู้ความแข็งแกร่งของข้าน้อย
ได้
แล้วเจ้าก็จะรู้เองแข่งกันตรงไหน
ได้เลยมา
ตรงไหนก็ได้
อ้าวแข่งแล้วเหรอนี่คือแข่งแล้วเหรอเนี่ย
ได้
เลือดเรายังไม่รีเลย เอาเก
เอาโทษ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 นึกว่าไอ้เฟรม
ต ไอ้เฟรมบ้าที่ไหนใส่แบบนี้
โอ้
นี่มันเป็นหมาป่าตลอดเวลา
เราโดนขังอ่ะ วี <laughs> เราโดนขังโอ้โอ้ฝนธนู โอ้ยโอ้ย
โอ้ยหน่วง
วี โอ้มันตามมาด้วย
เอาไปเกตเราพวกเดียวกัน
ไม่ใช่เรา
เจ้าคิดจะเอา
ลองไอเทมใหม่สักหน่อยนะ
เอาเอาฝนออกก่อนได้ไหมเนี่ย เฮ้ย โอ้บินขึ้นไปไม่ถึงแล้ว
อุ้ยเมาส์หลุดเกมเอาเกมเอาเกมหลุดเลยโอเคได้ละ
โอ้จะไปยังไงวะโอ้ย
ไอเฟรมโป
อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย
น่า
อะไรมันบินอยู่ข้างๆเราเนี่ย ล่องหน
<laughs>
ใครแม่งโยนไว้ล่องหนได้ด้วยเฮ้ยเฟรมของเราปะเนี่ย
อะไรมันมันล่องหนเหรอ
ไม่มันชนเราเองเรื่อยๆเลยอะปกติมันชนแล้วก็หยุดไม่ใช่เหรอ
ไม่มันไม่ใช่มันคือดาบดาบเล็ก ขนาดสั้นของที่ drop จากหีบ
แป๊บนึงนะเราขอปิดแป๊บนึง
เอ๊ะ
เราก็มีหน้าไปอยู่ไหนละ เฟรมขโมยเรา
ใช่เหรอหัวหัวอวยที่สุดได้เป็นความคิดนั้นอะ
<laughs> ของเราหายอ่ะ
อันไหน แต่ดาบนั้นนะเรามีอันเนี้ยเรา
อาวุธแบบเฟรมอ่ะ
drop จากกล่อง
อ๋อเนี่ยเจอแล้ว
ทำอะไรอะดักดักดัก เฮ้ย นั่นมัน เกสใช้ไม่เป็นจริงเหรอ กดคลิกซ้ายค้างได้นะเกสลืมบอก
หรอ
ใช่
เฮ้ย เพิ่งรู้
เอ้ยเราเจอฝนตกว่ะ
เราเราลองตั้งนาน เฮ้ยมันมีความสามารถแค่นี้เหรอโหโอ้ยที่สุดเป็นบูมแมลงไปเลยเหอะอะไรเงี้ยเราก็เลยลองคลิกซ้ายค้าง
เจ้าอยากหือกับข้ากันเลย
เอ้ยมีฝนด้วยว่ะ เอ้าเอ้ยมีอะไรมามีฝนด้วย
ผลกดของไอ้เฟรมเปล่า
ยอดเลย
ทำอะไรค่าเกส
ไม่ใช่ไม่ใช่ฝนกดของไอ้เฟรม ไม่รู้อะเราถูกดูดเข้าไปด้วย
ฮะอยู่ไหน
วัด
ปาล์มอยู่ไหน
อ๋อแล้วมันก็ เราตกลงมาแล้ว
เวทกูหมดแล้ว
แล้วบิน
ประเด็นก็คือกูมีดาบเอ็กคาลิเบอร์อยู่มึง ดูซะแน่ อุ้ยยาก
ตายลาก่อนเราตายแล้ว เอายังไม่ตายเฉย โอ้เหลือเหลือครึ่งหลอดเอาสองหลอดว่ะ
เกตอยู่มันก็ความได้
มีฝนด้วยโคตรเท่เลย
ตายซะ
ก็แค่ลูกธนูเราหมดแค่นั้นแหละเกต
ไปละ
เฮ้ยไอ้เฟรมจะตายแล้ว อ๋อไอ้เฟรมหาย
อยู่ดีก็หนี ช่วยด้วยมันบังคับไม่ได้ เกตตามเราอยู่ปะเนี่ย ไปแล้วใช่ไหม
เฟรมหายอ่ะ เฟรมหาย
ไม่เห็นแล้วหรอก
เฟรมหายจากเซิร์ฟไปแล้วอ่ะ
คืออยู่ใต้ดิน
ก็ไม่เห็น ไม่เห็นใน map เลย
ไม่ไม่เห็นนี่แกเปิด วี พี ไว้อะ
อ๋อ มันปิด
วี พี เขาด้านนั้นแบบ
ก็ไม่เห็นอยู่ดี
แกก็ต้อง ก็ต้องเราเปิด วี พี อยู่ไงไม่มีใครเห็นหรอก
อ๋อ แย่จริง
รู้ไหมเท่าไหร่
คิดจะโกงเหรอ
ไม่รู้
ขนมเนี่ยเท่าไหร่ สิบบาทเลยนะกินไปไม่ถึงห้านาที
เกณฑ์แม่งเน้นอึดสัตว์รัสเซีย แต่แซลมอนมันสู้สู้กับคนไม่ได้อะมันดูยากเกินไป
หนึ่ง
ถ้า summon แล้วแม่งตีคนตอน
โอ้ยอะไรจะสู้ได้
วี พี ด้วยนี่จะโหดมากเลย
โหดเกิน
อย่างนั้นน่ะเทพทูทันที Move day every day เกณฑ์หาเราไม่เจอหรอก
อืม หาไม่เจอจริงๆด้วย
แต่เด้อเกณฑ์หากระจกเกณฑ์จะเจอเหรอ
กระจกอะไร
เกณฑ์ลองใช้กระจกหรอเกณฑ์จะเจอแล้ว ไม่ต้องใช้แล้ว อุ้ยวิวสวย อุ้ยหายไปแล้ว
โอ้แม่งมาพร้อมเลือดเต็ม
เกตเกต
<laughs> ฮะ
ขอบขอบไอ้ลาคลิปยังลาคลิปลาคลิปเลย
เออ ขอบคุณที่รับชมนะครับ
ลาเลยลาเลย
ก็อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับ อย่าลืมเก้าอี้นะครับผม
And you make me feel like a rebel, but I will not give you a reason.
To destroy me more and more again and again. And you make me feel like a rebel, but I will not give you a reason to destroy me more and more again and again.